ท่านนายกเศรษฐานะคะ ลงพื้นที่ไปพบเกษตรกรนะ
ค่ะ
ก็มีประเด็นอื่นๆตั้งแต่ช่วงเช้า เพราะว่าท่านเริ่มทำงานกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันก่อนๆตั้งแต่เริ่มทำเลยนะ ท่านก็พูดหลายเรื่องนะคะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของครม.ด้วยก็สัมภาษณ์กรณีที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบกลับเรื่องคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีมาแล้วหรือไม่ ท่านนายกบอกว่ายังครับเข้าใจว่าวันนี้น่าจะตอบกลับมานะ แต่ว่าเรื่องนี้วันนี้ก็มีการทูลเกล้าแล้วนะคะ ทีนี้ย้อนไปประเด็นสภาล่มเนี่ยท่านนายกผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องนี้ด้วยนะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ สภาล่มวันที่31สิงหาคมพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำเสียงข้างมากจะกำชับพรรคร่วมในการให้ความสำคัญกับสภาหรือไม่ ท่านนายกบอกว่าความรับผิดชอบต่อสภาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเมื่อถามว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเข้าไปตอบกระทู้ถามสดด้วยตัวเองหรือไม่นายกบอกว่าก็ต้องดูว่าติดภารกิจอะไรหรือไม่เพราะอยู่ฝ่ายบริหารแต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อฝ่ายนิติบัญญัติด้วย พอถามถึงกรณีของอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะระบุว่าได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกแล้วท่านนายกเศรษฐาบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนะคะเมื่อถามว่าหากรัฐบาลรักษาการดำเนินตามขั้นตอนยังไม่เสร็จสิ้นรัฐบาลต่อไปจะดำเนินการต่ออย่างไรท่านนายกบอกว่าก็ยังไม่ทราบเรื่องแล้วก็เรื่องของคุณทักษิณก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะท่านก็บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับทางพรรคนะคะส่วนกรณีของพลเอกประยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรีมีการอำลาตำแหน่ง นายกเศรษฐาบอกว่าจะ มีอะไรจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์ไหมคะท่านนายกเศรษฐาก็บอกว่าวันที่ตนไปพบกับพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบน่ะก็ถามว่าท่านจะไปทำอะไรเพราะเข้าใจว่าชอบตีกอล์ฟแล้วก็ได้แนะนำว่าควรไปเที่ยวต่างประเทศบ้างท่านก็บอกว่าลูกสาวของท่านทั้งสองคนไปเที่ยวต่างประเทศมีความสนุกดีตนจึงบอกให้ท่านลองให้ลูกสาวพาไปเที่ยวต่างประเทศขอให้รักษาสุขภาพให้ดีไปเที่ยวต่างประเทศก็ขอให้สนุกรู้แล้วใช่ไหมว่าภาพที่เขาชี้อะไรกันอะเขาคุยอะไรกันเขาคุยกันเรื่องนี้แหละเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกเศรษฐากันค่ะ
ค่ะ เออ
ความเห็นตอบกลับมาหรือยังคะเรื่องของคุณพิชิต
ยังครับแต่เข้าใจว่าวันนี้นี่แน่นอนครับวันนี้ผมคงจะพยายามเร่งออกไปเดี๋ยวจะพยายามโทรตามทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อน นะครับ
ตอนนี้ก็รอเพียงความเห็นจากกฤษฎีกาเท่านั้นใช่ไหมคะคุณสมบัติคนอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าวันนี้กฤษฎีกา
ไม่ผมไม่อยากจะไปเน้นที่คุณพิชิตนะครับก็ดูคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้ง ก็ให้แน่นอนดีกว่านะครับ
หากวันนี้กฤษฎีกาตอบมาเรียบร้อยเลขาครม.บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะยื่นทูลเกล้าภายในวันนี้เลยไหมครับ
ครับก็นั่นคือความตั้งใจครับ นั่นความตั้งใจครับ แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อวานนี้เห็นมีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ได้แสดงความกังวลเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย กับผู้ประกอบการไม่ว่าค่าไฟค่าพลังงาน นะครับตรงนี้ แน่นอนครับทางเราให้ความคำนึงถึงสูงสุด นะครับแล้วก็ได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
การรวบรวมนโยบายกับพรรคร่วมตอนนี้ถือว่า 100% หรือยังครับที่จะแถลงต่อรัฐสภาครับ
ยังครับเหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึงครับอย่างวันนี้ก็มีคุยกับทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับตอน 10:30 ก็น่าที่จะจบได้ด้วยดีก็เลยพักเดียวแค่นั้นครับ
ก็
ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าการลดหนี้ชั่วคราวเนี่ยเป็นการแค่บรรเทาความทุกข์นะครับเป็นการฟื้นฟูจิตใจให้เขามีขวัญและกำลังใจแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการเพิ่มรายได้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เราจะพยายามจะเพิ่มรายได้ของเกษตรกรเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องเร่งทำครับ
ท่านนายกฮะเห็นเมื่อวานท่านนายกคุยกับคุณวิมลเรื่องการพัฒนากีฬาในประเทศนะฮะ
ครับ
เราจะทำอะไรยังไงบ้างฮะในช่วงนี้ครับ
กระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวอยู่ในความดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็เชิญ ผู้ที่ทรงคุณวุฒิมาหลายท่าน มาพบปะพูดคุยกันนะครับ การกีฬาของแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีเรื่องของกองทุนพัฒนากีฬาด้วยเหมือนกันนะครับ ครับวันนั้นที่เข้าไปพบท่านที่ทำเนียบ ก็ถามท่านว่าท่านจะไปทำอะไร เขาเข้าใจว่าท่านชอบตีกอล์ฟนะครับแล้วผมก็แนะนำว่าท่านควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ท่านก็บอกลูกสาวสองคนของท่านก็ไปแล้วสนุกโดยตลอดผมก็บอกว่าเราให้ลูกสาวพาไปเที่ยวบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี เล่นกอล์ฟให้ดีนะครับขอบคุณครับ ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับผมยังไม่ทราบเรื่องเลยครับ
เห็นทางรัฐบาลนะฮะบอกว่าถ้าเขาทำทันตอนนี้ก็จะดำเนินการแต่ถ้าไม่ทันก็ต้องเป็นรัฐบาลหน้า
ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับเรื่องนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องครับอย่างที่บอก
มันจะกระทบกับการขยับการทำงานของรัฐบาล
ครับเรื่องของคุณทักษิณเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ทางท่านก็บอกแล้วว่าทางพรรคการเมืองไม่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ค่ะท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะหลายๆประเด็นก่อนที่วันนี้จะลงพื้นที่ไปที่แม่กลองนะคุณก้อยนะ
นอกจากนี้นี่ยังมีประเด็นอื่นๆนะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรคุณเศรษฐาเองก็พูดเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นวาระเร่งด่วนเหมือนกันของพรรคเพื่อไทยนะคะกำลังพิจารณารายละเอียดว่าจะพักหนี้จำนวนเท่าไหร่นานเท่าไหนแบบอะไรอะไรยังไงพักต้นพักดอกเลยไหมหลักการก็คือเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีเวลาไปฟื้นฟูตัวเองไปทำมาหากินไม่ต้องมีการพะวงเรื่องของหนี้สินจะได้มีขวัญและกำลังใจในการสร้างรายได้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะได้ทำในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ
และอย่างที่บอกไปนะคุณก้อยนะวันนี้ท่านนายกนะคะก็ลงพื้นที่
ค่ะ
ชาวประมงชื่นมื่นดีใจเลยนะคะที่ท่านนายกให้ความสำคัญกับปัญหาพี่น้องชาวประมงเป็นอันดับต้นๆทะเบียนอะไรอ่ะ1127หรอแต่วันนี้ซื้อทันไหม
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเลข 7มานะเพราะวันนั้นที่ท่านนั่ง
เลข7 มานะ
รถวันนั้นก็77น่าจะหมดแล้ว
7727อะไร 77อยู่นี่แหละ
แต่บอกไว้ก่อนนะ30หมดไปแล้วนี่นะคะก็หลายๆหน่วยงานนะคะที่มารอต้อนรับก็มอบดอกไม้ให้เราจะเห็นว่ามีใครบ้างว่าที่รัฐมนตรีหลายท่านนะหน้าด้านหลังสสเดือนนี่คุณธรรมนัสก็มาใช่ไหมล่ะยังไงถ้าจะต้องดูแลกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ต้องมาแหละคุณก้อยนะคุณไผ่ลิก
ค่ะ
นี่นะคะ นอกจากนั้นนะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็พร้อมหมอมิ้งพรหมินทร์นะคะคุณปราณปีคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณท่านปลอดประสบนะคุณนลินีนะคะแล้วก็หลายๆท่านอย่างที่บอก1127นะจ๊ะมาที่ท่าเทียบเรือสิริไพโรจน์ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะเพื่อเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่การตรวจเรือประมงของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะได้เห็นถึงปัญหาต่างๆที่ชาวประมงได้รับผลกระทบมาโดยตลอดนี่ท่านก็เดินไปพร้อมกับทีมงานแล้วก็คณะทำงานนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะคะมารอต้อนรับค่ะอย่างเช่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามคุณสมนึกพรหมเขียวนะคะพร้อมคณะกรรมการสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยแล้วก็มีทั้งหลายๆสมาคมด้วยนะคะ ก็มีคุณมงคลสุขเจริญคณานะคะซึ่งเป็นประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยก็ยื่นเอกสารสรุปปัญหาของการประมงทะเลของไทยในปัจจุบันถ้าจำกันได้นะคะท่านผู้ชมเรื่องของพี่น้องชาวประมงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของกฎหมายมาตั้งแต่ปีก่อนๆแล้วนะที่เรารายงานกันมานะคะนี่นะคะอ่ะก็มีสื่อมวลชนนะคะลงพื้นที่ไปด้วยนะคุณก้อยนี่ก็จะมีหลายๆภาคส่วนเนี่ยเรียกว่ามาถ่ายทอดปัญหาแลกเปลี่ยนกับทีมของท่านนายกนี่ท่านปลอดประสบนะคะก็คอยเหมือนพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลแต่ละส่วนนะนี่ท่านธรรมนัสนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณมงคลสุขเจริญคณาเนี่ยท่านเปิดเผยเขาเปิดเผยนะคะว่าปัญหาของการประมงทะเลของไทยในปัจจุบันมีหลายส่วนไม่ว่าจะปัญหาในด้านทรัพยากรสัตว์น้ำในน่านน้ำไทยที่ไม่ยั่งยืนขาดองค์ความรู้ในการจัดการนะคะ แล้วก็ภายใน2ปีแรกของรัฐบาลดำเนินการใน4ข้อนะใน4ข้อก็คืออย่างเช่น1เสนอร่างประมวลกฎหมายประมงนะคะ2จัดตั้งวิทยาลัยประมงทะเลอย่างน้อย4แห่งแล้วก็ขอให้นายกรัฐมนตรีสั่งกรมเจ้าท่าให้ทบทวนกฎข้อบังคับการตรวจเรือเสียใหม่ เพราะการออกกฎหมายที่ผ่านมาที่บังคับให้ชาวประมงต้องใช้วิทยุมดขาวชุดละกว่า10,000 บาทเลยนะ
ค่ะ
โดยที่ชาวประมงเนี่ยเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เพราะชาวประมงใช้วิทยุมดดำในการติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วนะคะเนื่องจาก แล้วก็ภายหลังการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนท่านนายกก็พบปะหารือกับพี่น้องชาวประมงแล้วก็ให้คำสัญญาว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะมุ่งมั่นตั้งใจแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวประมงโดยปัญหานี้จะมอบให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นหัวหน้าคณะนี่วันนี้เขาลงพื้นที่ไปด้วยอาจจะทำไม่ได้ในครั้งเดียวทั้งหมดและจะค่อยๆแก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะคะมีเสียงไหมคะช่วงที่ท่านนายกพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนี่คือบรรยากาศนะให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงย้อนหลังกันได้นี่ก็อาจลงพื้นที่ท่านก็ลงบ่อยแล้วนะคุณก้อยนะ
ใช่
แต่ครั้งนี้เนี่ยไปพบปะพี่น้องชาวประมงนั่นเองเมื่อวานนี้ไปตลาดใช่ไหมคะนี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ท่านไปรับประทานอาหารที่ร้านเรือนวาลี แล้วก็กลับกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ใกล้ๆนะเนาะตรงสมุทรสาครนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญนะคะเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำนะคะในพื้นที่น่านน้ำในไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มีการพูดคุยมาอย่างยาวนานนะคุณผู้ชมเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันแรงงานเองก็เป็นปัญหาใหญ่ทรัพยากรก็เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งก็เดี๋ยวให้เขาหน่อยให้เวลาในการทำงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ